ขอแนะนำร่มรุ่นใหม่ยี่ห้อ Rainy ร่มที่มาพร้อมกับระบบ one click กดปุ่มเดียวร่มกางออกทันที หมดกับปัญหาการเข้าออกรถตอนฝนตก แถมเข้ามาแล้วยังเจอน้ำหยดเต็มเบาะอีกด้วย ร่ม Rainy จะช่วยคุณเข้าออกจากที่แคบๆได้สะดวก เมื่อเปรียบเทียบกับร่มทั่วไปแล้ว ร่ม Rainy จะเข้าออกรถได้สะดวกกว่า และด้วย inverted design ตัวร่มยังสามารถช่วยป้องกันน้ำหยดได้อีกด้วยครับ ตัวร่ม Rainy มีขนาดเล็กพกพาสะดวก มาพร้อมกับระบบ one click กดปุ่มเดียวเพื่อกางออก และเมื่อจะปิดเพียงแค่กดปุ่มเดิม ร่มก็จะปิดเองอัตโนมัติ เมื่อเปรียบเทียบกับร่มทั่วไปแล้ว ร่ม Rainy ออกแบบมาให้กลับหัว สามารถช่วยป้องกันเรื่องหยดน้ำได้อีกด้วย ตัวร่มแข็งแรงทนทาน สามารถป้องกันลมแรงๆได้อย่างมั่นใจ และตรงปลายที่จับก็ยังมีไฟฉายไว้ช่วยส่องทางตอนคืนอีกด้วยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมร่มยี่ห้อ Rainy ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วัน ส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่นโฮมเซน เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ